เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ปภ.สมุทรสาคร พร้อมด้วยสอบจ.สมุทรสาคร กองช่างอบจ.สมุทรสาคร ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในตำบลกาหลงและบางโทรัตน์ ชลประทานสมุทรสาคร ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สส.ผู้แทนจากมหาชัยแฟคทอรี่ทาวน์ได้ลงเรือสำรวจคลองกลางเพื่อวางแนวทางแก้ปัญหาน้ำท่วมขังในมหาชัยแฟคทอรี่และถนนพระราม2เนื่องจากเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาได้มีเหตุการณ์น้ำท่วมขังในมหาชัยแฟคทอรี่ทาวน์ถนนพระราม2ฝั่งลงใต้แถวนวัดเกตุมทั้งช่องคู่ขนานและช่องทางหลักส่งผลให้การจราจรติดขัดหนักอยู่ประมาณ2วันส่วนในโครงการแฟคทอรี่น้ำก็ท่วมขังอยู่หลายวันจึงทำให้ภาคเอกชนออกมาร้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐนำไปสู่การประชุมระดับจังหวัดเพื่อวางมาตรการซึ่งหนึ่งในมาตรการนั้นก็คือการวางบิ๊กแบ็กที่คลองกลางและติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำในคลองนี้ค่ะ โดยวันนี้ทางร้อยตำรวจตรีสันทิติธรรมใจหัวหน้าสำนักงานปภ.สมุทรสาครได้นำคณะล่องเรือสำรวจคลองกลางโดยพบว่าภารกิจการขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการระบายน้ำเข้าออกโดยอบจ.สมุทรสาครได้ทำเสร็จสิ้นแล้วส่วนเรื่องการวางบิ๊กแบ็กที่ตั้งใจทำในตอนแรกพบว่าไม่มีความจำเป็นเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่กองช่างอบจ.สมุทรสาครได้ทำการสำรวจลักษณะทางกายภาพในช่วงที่มีการขุดลอกคลองพบว่าการตั้งบิ๊กแบ็กปิดปากคลองแล้วใช้เครื่องสูบน้ำช่วยไม่ได้ส่งผลใดต่อการแก้ปัญหาน้ำท่วมถนนพระราม2เนื่องจากน้ำในคลองกลางล้นขึ้นบนถนนไม่ได้เช่นเดียวกันน้ำฝนที่ตกลงบนถนนพระราม2ก็ระบายลงสู่คลองกลางไม่ได้เช่นกันเนื่องจากริมแนวถนนไม่มีทางรับน้ำเพื่อส่งมาที่คลองนี้อีกทั้งการปิดปากคลองด้วยบิ๊กแบ็กตอนนี้ไม่เป็นที่ยินยอมของชาวชุมชนเนื่องจากเรื่องของน้ำเสียในคลองหากคลองถูกปิดระบายน้ำเข้าออกไม่ได้สะดวกตามธรรมชาติยิ่งเป็นการกักความเน่าเหม็นให้กระทบชุมชนหมู่10ตำบลบางโทรัตน์หนักขึ้นค่ะ
ว่า ถ้าจะมาตั้งบิ๊กแบ็กเนี่ยชุมชนของผู้ใหญ่ชุมชนหมู่10จะเกิดความเดือดร้อน เพราะว่าถ้าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาแล้วก็มันไปบวกกับน้ำเน่าแล้วมันก็กระจายไปทั่วชาวบ้านก็คือชาวบ้านของผู้ใหญ่จะเดือดร้อนมาก ไม่ต้องการให้ตั้ง ตรงพระราม2ซึ่งตอนน้ำมันท่วมน่ะมันไม่ใช่ท่วมจากน้ำทะเลหนุนนะคะ ตรงเนี้ยตรงบางโพรัตเนี่ย มันจะเป็นน้ำฝนที่มันตกลงมา ชายพระราม2เนี่ยจาก ไม่ได้มีฝังท่อไว้นะคะ แล้วก็ที่มีจุดฝังท่อก็ตันมันก็เลยน้ำมันลงตรงไหนไม่ได้ มันก็ต้องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าเราขุดแล้ว น้ำมันยังไม่ลง เราไปวางบิ๊กแบ็ก แล้วเราเอาเครื่องไปสูบครับ
ครับผมครับ
เป้าหมายมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ที่แรกที่น้ำมันท่วมอยู่ใช่ไหมครับแต่พอเป็นอย่างนั้นเสร็จพอผมขุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
น้ำขึ้นลงก็ปกติ มันไม่ได้ไปกระทบอะไร น้ำข้างบนนั้นก็ยังติดยังค้างมันไม่สามารถที่มันมาลงในคลองได้เพราะฉะนั้นการที่จะไปวางบิ๊กแบ็กแล้วเอาเครื่องสูบน้ำจึงไม่รู้จะตอบโจทย์
ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์
ส่วนแนวทางที่จะช่วยได้ก็คือการขุดลอกคลองที่อบจ.รับดำเนินการตามสายคลองต่างๆได้ทำเสร็จสิ้นแล้วต่อไปคือการหารือร่วมกันระหว่างอบต.กาหลงในอำเภอเมืองเจ้าพนักงานที่ดินอบจ.สมุทรสาครเพื่อพัฒนาถนนหรือว่ายกถนนให้สูงขึ้นโดยมหาชัยแฟคทอรี่ได้แบ่งออกเป็น3เฟส เฟสที่ติดกับถนนพระราม2คือเฟส1ต่อด้วยเฟส2ส่วนเฟส3อยู่ด้านในสุดติดกับคลองสุนครถนนในเฟส1และ2มีการจดทะเบียนโอนที่ดินส่วนที่เป็นถนนหลักทั้งหมดให้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วทางอบต.กาหลงและอบจ.สมุทรสาครต้องหารือเพื่อยกระดับถนนและต้องหาความร่วมมือจากโครงการมหาชัยแฟคทอรี่ทาวน์ด้วย ส่วนถนนหลักเฟส3จะต้องดำเนินการโอนที่ดินให้เป็นสาธารณประโยชน์และเมื่อทั้ง3เฟสมีถนนเป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็จะเป็นทางที่เชื่อมต่อเส้นทางสาธารณะจากถนนพระราม2สู่คลองสุนครที่เป็นเส้นทางทางน้ำด้วยนั่นก็คือไม่มีทางตันในการสัญจรเพื่อจะได้ทำการพัฒนาถนนให้สูงขึ้นได้ทั้งหมดค่ะ ทางนี้ทางโครงการมหาชัยแฟคทอรี่ทาวน์ก็จะต้องมีการขับเคลื่อนการบริหารจัดการน้ำด้านในของโครงการซึ่งจะมีคลองอยู่หนึ่งคลองที่เชื่อมต่อกับคลองกลางทางแฟคทอรี่ต้องดำเนินการทำบานหับเผยเพื่อบริหารจัดการน้ำด้วยค่ะ
ส่วนข้างใน ถนน Factory นะครับตัวท้ายถนนท้ายโครงการ Factory เขาติดคลองสุนัขหอนเลยนะครับแล้วเขามีท่อ นะฮะท่อตรงนั้นนะครับท่อเขาไม่มี flap valve หรือว่าหับเผยตรงนั้นนะทางเราก็เลยแนะนำให้เขาเอา flap valve คือหับเผยไปติดตั้ง ตรงปลายนะโครงการเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่จากคลองสุนัขหอนที่ระดับน้ำสูงย้อนเข้าไป ในโครงการนะครับและส่วนในโครงการตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าอันนี้ขออนุญาตพูดต่อไปอีกนิดนึงนะครับจังหวัด มีนโยบายนะครับได้มอบหมายภารกิจให้องค์การบริหารส่วนตำบลกาหลงแล้วก็อบจ.ไปหาแนวทางในการยกระดับถนนใน Factory นะครับส่วนปลายทางตรงนี้ ที่เปียวเห็นตรงนี้นะครับ ทางชลประทานเขาก็จะพยายามผลักดันให้ทำประตูระบายน้ำนะครับนะตรงนี้นะครับเพื่อแต่พอทำประตูระบายน้ำมันจะสามารถบังคับน้ำได้บังคับน้ำออกและบังคับน้ำเข้าถ้าเกิดปัญหาประสิทธิภาพน้ำนะภายในคลองกลางก็สามารถดึงน้ำจากคลองสุนัขหอนที่คุณภาพดีกว่าเข้าไปช่วยแบ่งเบาแล้วก็ดึงน้ำออกได้ ครับก็จะประมาณนี้
ทางนี้นี่เป็นแผนที่ต้องทำระหว่างการของงบประมาณในการสร้างประตูระบายน้ำแบบถาวร ปิดปากคลองกลางของกรมชลประทาน ที่ต้องรอเวลาตามแผนงบประมาณ ส่วนเรื่องของระดับน้ำพบว่าถนนพระราม2ช่องหลัก มีจุดระวังน้ำหนุนอยู่ที่ 2 เมตร ส่วนช่องคู่ขนานคือ 1 เมตร แต่ว่าระดับน้ำในคลองกลางนั้นเมื่อน้ำหนุนสูงจะสูงสุดอยู่ที่ 1.5 เมตร ส่วนลักษณะทางกายภาพพบว่าน้ำที่ท่วมขังบนถนนพระราม2คือน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วระบายออกไม่ได้ค่ะ
ทางด่วนเส้นทางด่วนพระราม2 contour คือระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางเนี่ยมัน2เมตร ลงมาเป็นทางขนาน contour เหลือ1เมตรน้ำไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำ แต่ contour ของคลองกลาง 1.5 ดังนั้นลักษณะคลองกลางจะสูงกว่า ตรงทางขนานตรงน้ำท่วมตรงนี้นะครับเราจึงลงความเห็นกันว่า ความกังวลเรื่องน้ำเสียและชาวบ้านเขาไม่ยอมนะครับนะประกอบกับ contour ลักษณะนี้ การลงบิ๊กแบ็กไม่ได้ก่อให้เกิด การแก้ไขปัญหา ป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ตอนนี้